นมัสการเด้ออาจารย์ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้โยม
ครับผม
เอามาตามแนวทางบ่
ตามแนวทางคือเก่าแหละอาจารย์
แนวทางก็
เป็นไดมีการเปลี่ยนแปลงใดบ่ในส่วนของ ตัวเลขคำนวณเฮา
คำนวณนี่บ่มีเปลี่ยนพ่อคำนวณคือว่า
เนาะ คำนวณไม่เปลี่ยน
ครับคือว่าตัวใดก็ตัวนั้นเลย
มีนิมิตดีบ่อาจารย์มีนิมิตเพิ่มมีหยังมาบ่
ก็ บ่นิมิตพ่อบ่นิมิตแต่ เมื่อคืนนี่ไปขอภูมินอกวัดไปอีก วัดดงน้ำเพิ่นไปขอ
โอ้เมื่อคืนนี่อาจารย์ไปวัดดงนะเพื่อน
ภูมิเพิ่นอยู่ดงน้ำเพิ่นเมื่อคืนนี่ ไปก็เพิ่นก็ให้มาอยู่3ตัวได้มา3ตัวอยู่
ได้สามตัวสามตัวบนนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ3ตัวเวลาก็ตรงกับเลขมีตรงกับเลขคำนวณพร้อม
ครับผม
เลขที่ว่าไปขอมาเมื่อคืนนี่ขอภูมิเพิ่นเพราะว่าเคยไปขอเทื่อนึง แต่โดนนั่นล่ะก็ไปขอมันน่ะเข้า
ครับ เข้าอยู่เนาะแต่ว่ามาช่วงหลังมานี่ก็เลยบ่ได้ไปอีกจักเที่ยห่างๆอยู่
ครับ ครับ ครับนี่ก็คือเทื่อที่สอง
ครับผม
เทื่อที่สองที่ว่าไปขอ ภูมิเพิ่น
อืม
ว่าเพิ่นก็ฝากความนำโยมแม่ร่างทรงมาอยู่ว่าให้ลูกไปหาคือบ่ไปว่าซั่นไปเพิ่นก็เว้านำเมื่อคืน
อืม
พูดถึงว่าภูมิ แต่ว่าค่ายากเพิ่นก็ดีใจว่าไปเมื่อคืนนี่
ครับ
ไปหาเพิ่นก็นั่งโดนเติบ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกนำแน่โยมพ่อโยมแม่ที่ว่าเพิ่นไปเพิ่นก็ถ่าอยู่ห้องนั่งถ่าในห่ม
ครับ
ลูกก็ไปนั่งอยู่ในโบสถ์เก่า
ครับ
จังไปเอาเทื่อแรกนั่นล่ะ พูดถึงว่าเลขคำนวณนี่ มันจะพิเศษตรงที่ว่า งวดนี้ งวดของหนึ่งกับสูตรใหม่นี่ไม่ว่าบ่ได้มาทายเนาะ
ครับผม
สูตรใหม่บ่ได้มาทายลูกเสียดายอยู่
เอ้า อันนี้เป็นสูตรไหมบ่อาจารย์
ที่ว่าข้างล่างนี่เป็นสูตรใหม่พอ
โอ
สูตรใหม่นี่ว่าหน่อยหน่อยก็สูตรเก่า
้
บน2คู่ล่าง2คู่
ครับผม
และงวดเมื่อกี้นี่ที่ลูกเป็นเขียนไว้คำนวณได้แล้วลูกเขียนไว้บนมันก็เข้าบน96ตรงๆอยู่
ครับผม
96 97ที่ว่าเขียนไว้แต่บ่ได้ถ่ายออก YouTube เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเอาโค้งสุดท้าย
อืม ครับ
ลูกก็เสียดายอยู่ ก็เลยนี่คือเป็นงวดที่2ของสูตรใหม่
ครับ
สูตรใหม่คือข้างล่างนี่คือสูตรใหม่ ส่วนข้างบนนี่จะเป็นสูตรเก่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าอยู่
โอ้ งวดวันหนึ่งสูตรเก่าบ่เข้ามาเข้าสูตรใหม่
เข้า เพราะสูตรเก่า
โอ้เข้าทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่
ครับสูตรเก่าเข้าล่าง
ครับผม
เข้า2002
เอ้า ให้ว่าเข้าทั้งบนล่างงวดวันหนึ่งเนาะ
ครับเข้าบนล่าง
โอ้
เมื่อกี้เข้าบนล่างพอ
ครับงวดวันหนึ่งเข้าบนล่าง
นี่
ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่
ของงวดเมื่อกี้
โอ้อันนี้คือ
ของ 1 มิถุนาของ1
DNA ยืนยันงวดวันหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องครับ นี่ครับงวดวันหนึ่งเนาะเขา
เพิ่นว่าล่าง
2002
ล่างกับล่าง พูดถึงว่า เลขคำนวณสูตรเก่านั่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็อันนั้นอยู่
ครับ
ก็เข้าล่างอยู่พอ แต่สูตรใหม่มันมาเข้าสูตรใหม่แต่ว่าลูกก็ส่งไปในไลน์ให้โยมเพิ่นอยู่
อืม ครับผม
เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่
อืม
ว่ามันมี96 97ก็เลยว่าลูกเฮ็ดให้มันน้อยลงกว่าเก่า
ครับ
ให้มันเหลือ2คู่บน2คู่ล่าง2คู่
ครับ
และพูดถึงว่า2สูตรมีเลขตรงกันพร้อมก็คือที่ลูกวงกลมไว้นั่นล่ะ
โอ้ที่มันตรงกันเนาะ
ครับสูตรเก่าสูตรเก่าสูตรใหม่
เอาง่ายๆงวดนี้ก็ เอามาทั้งสองสูตรนี่เพราะว่าเลขมันตรงกัน ก็เลยเอามาโชว์ทั้งสองสูตรเลยเนาะอาจารย์เนาะ เลขที่ตรงกันมี37กับ39
ครับ
แล้วก็ในส่วน แต่ว่า คำว่าตรงนี่คือตรงถ้าเปลี่ยนสูตรเก่าก็เป็นเลขบน
ครับ
ถ้าเปลี่ยนสูตรใหม่เป็นเลขล่าง
ครับ
ปกติคนเขาเจ้าซื้อเลขขึ้นก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้วล่ะ
ครับแต่พูดถึงว่าตัวเลขมันคือกัน
ครับผม
ครับ37กับ39สูตรใหม่กับสูตรเก่า
ครับ
มันน้อยน้อยที่จะคำนวณแล้วมันนั่นสูตรใหม่กับสูตรเก่าเพราะว่ามันคำนวณคนละแบบ
ครับผม
แล้วมันจะได้มาเป็นตัวเดียวกันมันก็ น้อยน้อยอยู่จะได้แบบนี้
ครับผม
ลูกก็มักนำอยู่
อืม
ซึ่งมันตรงกับเลขที่ว่าไปขอภูมิมันเมื่อคืนนี้พร้อม
ขอพุ่มมาเคลื่อนได้ตัวใดอาจารย์เสียเราเขียนไว้หน้าใดอาจารย์
ขอภูมิเพิ่น
โอ้เนี่ย
ไปขอเมื่อคืนนี้คือไปขอภูมิอยู่วัดดงนาเพิ่น
ครับผม
ไปครับ
ขอภูมิวัดดงนาเพลิน
ครับ ปู่เพิ่นพาไป ก็เลยไป
ครับ
นั่งขอเมื่อคืนนี้ ได้มาเมื่อคืนนี้ล่ะ
ครับผม
คือเพิ่นให้มา3ตัวก็ตัดเลขนำ
ครับผม
มันก็เลขน้อยโตพร้อม
อาจารย์ไปนั่งสมาธิเองสิบ่ซื่อ
ครับเลขไอ้นั่นเป็นนั่นขันนั่งบ่แม่นขันน้ำมนต์พอเป็นนั่น้
โอ
นั่งขอ
นั่งขอ
ครับ
คือนั่งเฮานั่งสมาธินี่บ่อาจารย์
ขัน ครับ ก็คือในนิมิตของนั่นการนั่งนี่ล่ะพ่อเพิ่นจะมาสื่อในนิมิต
ครับผม อืม
ถ้าพูดถึงว่าน้ำเฮ็ดขันน้ำมนต์ก็อีกแบบนึง
ครับ
มันก็บ่คือนั่ง นั่งขอ
ครับผม
เรียกว่าเลขนั่งขอ
โอ้
นี่คือเพิ่นมาบอกใน นิมิตนั่นล่ะในนิมิตบ่แม่นว่าหลับแต่เป็นสมาธิ
ครับผม ครับผม
ไปเทื่อแรกนั่นก็เข้าเพิ่นก็ให้มาก็เข้าอยู่งวดนั้นก็ได้
ครับ
นี่คือโดนแล้วที่ว่าบ่ได้ไป
บ่เห็นกันโดนโอ้ยว่าแต่
ไปมาเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ให้มา3ตัวนี้ นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เราก็สิได้เห็นกันดูได้บัดนี้
บัดนี้ในส่วนตัวเลขนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าคือ ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นกำลังสิเตรียมประรำพิธีนี่มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังอาจารย์ที่
อ๋อครับ
ขอหวยที่ขอโชคอีกบ่อาจารย์
มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นงานบวงสรวงพ่อเป็นงานบวงสรวงลูกก็ ถือโอกาสนี้คือแจ้งบุญแล้วเนาะแจ้งงานบุญงาน
ครับบอกบุญบอกบุญครับอาจารย์
มงคลโลด คือว่าเป็นงานบวงสรวงปู่ย่าพ่อญาติโยมเพิ่นได้โชคได้ลาภนำงวดเมื่อกี้น่ะเพิ่นครับเพิ่นหมาน
งวดวันหนึ่งหั่น
เพิ่นก็เลยพากันเฮ็ด บวงสรวงให้ปู่ย่าขึ้นมา
ครับ
ขอพรขอบุญขอบารมีเพิ่งบารมีเพิ่นในงวดนี้อีก
ครับ
ก็ว่าก็สิมี งานบวงสรวงมื้ออื่นเริ่มงานก็วัน เริ่มงานก็9 โมงเช้าเป็นต้นไปล่ะพ่อเริ่มงาน9
โอ
โมง้เช้า
สิมีการรำถวายหยังสิบ่ครับ
ก็ บ่เป็นการบวงสรวงก็มีปู่นาค ปู่นาคก็พอเรามาพาเฮ็ดพาทำคือเก่า
ครับผม
ปู่นาคเราสิได้พาเป็นพราหมณ์มาพาสวดพา อันนั้นภูมิเจ้าที่เพิ่น
อืม
บวงสรวงแบบตะกี้ล่ะพ่อคือว่าปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
โอ้
ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ว่าคันก็คันมื้ออื่นก็ มีรุ่นตัวเลขอีกตัวนี่เนาะ
ครับแม่น
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับมื้ออื่นเพิ่นอาจจะเฮ็ดให้เห็นเด็ดๆ3ตัวก็ได้ เพราะว่างวดนั้นบวงสรวงนั่นที่ว่าเห็นอยู่บักพร้าวจำได้ว่าที่มันออก 17งวดนั้น
<laughs> ครับ ครับ
งานบวงสรวงคือกันนี่ล่ะ ที่ว่ามันออก17งวดนั้น
ครับผม
เห็นอยู่บักพร้าวแดงครึ่งนั่นเนาะพ่อ
ครับ
เห็นบ่พูดถึงว่าเลขอัน
อืม
เลขคำนวณกับเลขอันนั้นขอภูมิเพิ่นมื้อคืนตัดเล่น2ตัวมันก็มี7337
ครับผม เอาง่ายๆว่ามันตรงกัน3773นี่
ครับ
ก็คือเน้นไปที่7337นี่แหละเนาะอาจารย์เนาะ
งั้นเพราะว่าสูตรคำนวณก็มีทั้ง2สูตรเลย
ครับผม
7337มักอยู่ลูกก็มักอยู่ไปขอแฮงมาได้ตัวเดียวกันอีกมันโอ้
ครับผม มื้ออื่นก็ให้ FC ถ้าติดตามไลฟ์สด
73 ครับ 7383
ถ้าติดตามคลิปมื้ออื่นว่าสิมี จังไดมีเพิ่มเติมจังไดบ่ในส่วนตัวเลขเพิ่นสิได้มาจังไดบ่แต่เก่าบวงสรวงใหญ่ๆจังซี่ มักได้ตัวเลขมาเข้ามาถืกอยู่ดิ
แม่นเพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นอยู่พร้าวแหน่หรืออยู่แล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดให้เห็น
ครับ
ของอันมื้ออื่นเพราะ
ครับ
ว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นงวดนั้นก็ได้
อืม
มันที่ว่ามันออก17ก็สิออก17อีหลี
ครับผม
แดงยังครึ่งอยู่บักพร้าวงวดนั้น งานบวงสรวงนี่แหละ
ครับ
งวดนี้ก็บ่แน่คือกันถ้าโยมพ่อโยมแม่ เบิ่งหรือได้ฟังแล้วถ้าอยากมาร่วมบุญร่วมงานก็มาเด้อมื้ออื่น
ครับ ผู้ใดอยากมาร่วมผลหมากรากไม้หรือว่าบ่เป็นเทียนชัยหรือว่าอิหยังต่างๆนานาก็ยินดี
ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับยินดียินดีสาธุนำบ่
คาดการณ์ว่าสิทันอยู่
ครับ
มื้ออื่น3 โมงนี่ มื้อนี้ก็ยังเตรียมการทันอยู่สำหรับผู้ที่
ครับ ผู้
บ้าไป
อยากร่วมผลไม้เพิ่มจังซี่ก็ได้
ครับ
ของผลไม้หรือ
เอาโชคกับชัยร่วมกัน
เทียนหรือ ครับต่างๆ
ครับ
ถึงจะบ่ได้มาร่วมแต่ ร่วมทำบุญทั้งปัจจัยจังซี่ก็ได้ถ้าบ่ได้มาถ้ามันอยู่ไกลเนาะ
ครับผม
ก็ผ่านทางพ่อมาก็ได้
ครับผม
ถ้าอยากมาร่วมในงานบวงสรวงเป็นส่วนร่วมในงานบวงสรวงซื้อนั่นซื้อนี่
ครับ
พูดถึงว่าบักไม้หลายเท่าใดก็แฮ่งดีครับ
ครับผม
มันจะได้ไปแจกบริวารเพิ่น
ครับ
นำแหน่ คือเหมือนคนเฮานี่ล่ะเนาะเพิ่นก็ต้องมีบริวารลูกน้องคือกัน
ครับ ครับ
พูดถึงว่าตัวเลขนี่ บ่ต้องคิดดอกจัดโลด บ่ต้องพิจารณาดอกจัดโลด
ครับผมบ่ต้องพิจารณาเบิ่งดอกเนาะ
ครับ
พิจารณาให้แล้วอาจารย์พิจารณาให้แล้ว
ครับเพราะว่าลูกจังได๋ล่ะค่อนข้างมักแห้งอย่างนี้เพราะว่าคำนวณก็มักอยู่แล้วมันตรงกัน2สูตรแฮ่งไปได้มาเมื่อคืนนี้อีก
เออ ครับ ครับ
ก็ยิ่งมาตรงกันอีก
อืม
แสดงว่างวดนี้พระอาจารย์ต้องมั่นใจเป็นพิเศษ
เนี่ย เพราะว่าก็เหมือนสามอย่าง
อ๋อ
อืม
สามหม่องสามหม่องสามอย่างมันเลขมันตรงกันอยู่
ครับ
ครับ
มันก็น่าพิจารณาอยู่เพราะว่าพูดถึงว่าสูตรนี้ก็คือจังว่ามันเข้ามันก็เข้า กันเข้าต่อกันอยู่จังซี่
ครับ
พูดถึงว่าสูตรใหม่ก็ ยิ่งสูตรใหม่งวดเมื่อกี้ก็เหมือนงวดแรกแล้วมางวดนี้งวดสองมาได้ตัวเดียวกันอีก ก็จังว่ามักแฮ่งมักไปไง
ครับ
ก็พิจารณาเบิ่งแต่บ่ต้องพิจโดนดอก <laughs> คือเราดูว่า
ลอตเตอรี่เห็นสิเบิดก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่นกันโดนไปมันสิกลายเป็นเลขดังเลขอั้น
อืม
ทางนั้นทางนี้ปล่อยมามันตรงกันมันสิเป็นเลขอั้นเลขดังซ้ำ
หาซื้อยากอีกแล้วติ
ครับ
ฮะ
73 83 87นี่เลข3พูดถึงว่าเลขขอภูมิเพิ่นสามคู่หนึ่งเนาะก็ตัดเลน
ครับผม
ครับ
เลขบ่หลาย กันพูดถึงว่าเลขคำนวณนี่ก็สูตรเก่านี่บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างคือจังมันเข้ากันนะพ่อ
ครับ คันเขาคือเขาบนตรงตรงรถจังซี่บ่เขาล่างก็คือล่างตรงตรงรถจังซี่บ่ครับ
ครับ กันพูดถึงว่า ครับแม่นพูดถึงว่าสูตรใหม่นี่งวดมื้อนึงก็เป็นงวดแรกก็เข้าบนก็บนตรงๆเลย
ครับ
ก็ยิ่งน้อยโตกว่าเก่า63 64นี่ก็งามคือกัน เพราะว่าเก้าอาจจะกลับหัวเป็น6ก็ได้
ครับ
นะ39อาจจะเป็น36หรือ 63ก็บ่แน่แนวมัน
ครับ
ก็เป็นแค่แนวทางลูกก็ ไปหามาให้เมื่อคืนนี่ไปขอพุ่มเพิ่นขอพ่อเพิ่นมาให้
ครับ
เพิ่นให้มา3ตัว เมื่อนั้นไปได้ไปขอตอนก็ได้3ตัวของมันก็ได้
อืม ตั้งแต่นี้มานี่อาจารย์ได้ไปขอทั้งอื่นบ่นอกจากดงนะเพื่อนอาจารย์
บ่
มีแต่เลขคำนวณครับไปดงนะเพื่อนเท่านั้น
ก็ ครับ ก็ ก่อนแต่ก่อนนี่ก็ไปทางบึงกาฬก็ไปอยู่พ่อ
หมายถึงว่าแต่งวดนี้มานี่นะครับ
บ่ยังบ่ได้ไปทางใดอยู่
โอ้
นี่ก็คือเพิ่ง ออกเทื่อแรก
ครับ
ออกเทื่อแรกที่ว่าไปดงนาเพื่อนงวดนี้แหละ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้ออกไป หลายเดือนแล้วบ่ได้ออกไปข้างนอกหลายเดือนแล้ว
ครับ
ก็คือที่ผ่านมาก็มีแต่ขันน้ำมนต์กับเลขคำนวณ
ครับผม งวดนี้ที่มีเลขขันน้ำมนต์บ่อาจารย์
บ่คิดว่าลูกจะบ่เฮ็ดดอกเพราะว่ามันก็
ครับ
กันเฮ็ดย้านมันสิหลายตัวไปหน้า เนาะลูกคิดว่ามั่นใจแล้วล่ะ
ครับผม
นะผู้เพิ่นก็สิให้มาตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก็ได้เพราะอาจจะมีตัวเลขเด็ดๆหรืออาจจะมาตัวเดียวกันหรือจั่งใดก็รอมาเบิ่งมื้ออื่นให้
ครับผม
มาถ่ายโยมเพิ่นเบิ่งนำในพิธีหรืองานมื้ออื่น
ครับผม
ว่าจะเป็นแบบใด คันถ้ามีโอกาสโยมพ่อโยมแม่อยากร่วมก็ร่วมมาทางผ่านพ่อมาก็ได้ถ้ามาบ่ได้
ครับผม
ในจะ ร่วม
ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาได้ก็มาโลด
ครับ ครับแม่นถ้าผู้อยู่ใกล้ก็ได้มาร่วมงานเป็นสิริมงคลนำในมื้อนั้น
ครับ
สิได้มาอยู่หรอครับอาจารย์ 9 โมงทีครับ
ครับ เริ่ม9 โมงพ่อ
สิได้
งานก็เริ่ม9 โมง
เอาผลหมากรากไม้มาใส่พานน้ำอยู่
เป็นต้นไปครับ แม่น
ครับผม
อย่างละหน่วยสองหน่วยก็ได้บ่ต้องอย่างละโลสองโลก็ได้ผู้ละหน่วยอย่างละหน่วยสองหน่วยมาตื่มกันจังซี่นะพ่อ
หลายคนหลาย
แม่น
หมากหลายหน่วยนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ได้ผู้ละสองอย่างสามอย่างมาร่วมกันมันก็ได้มันก็ครบจังซี่นะพ่อ
ครับผม
บ่ได้เน้นว่าสีแดงสีแดงก็ได้บ่ได้เลือกว่าสีนั้นสีนี้แต่ให้เป็นนั่นผลไม้
ครับ
อย่าให้มันเป็นมงคล ชื่อว่าชื่อบ่เป็นมงคลน่ะอย่าเอามา
โอ้
คือว่าสีใดก็ได้แต่ต้องให้มันเป็นมงคลแหน่ก็คือจั่ง ที่ว่าบ่เป็นตาเอามาใส่ใน นั่นผลไม้นี่ก็คือ สิ่งที่ว่าชื่อมันบ่มงคลแหน่ก็คือพวกน้อยหน่ากับน้อยหน่า
อืม
น้อยหน่า
มังคุด
ครับ
นี่ท่านเนาะ
อิหยังอีกหลายอย่างอยู่
บ่แม่นมื้ออื่นสิมีแต่แก้วมังกรบ่
บักฮุ่งบักฮุ่งสิก็ได้เดะ
โ
เออบักฮวงได้
ว่า
ม
อยู่
แม่นฮุ่งนี่แฮ่งสิฮุ่ง
ต้อง
ฮุ่งครับ
เอิ้นบักฮวงนี่อย่าเอิ้นมะละกอดิ
ครับฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะบักฮุ่งให้
เออ
ครับ
ฮุ่งเฮืองไปหน้า
ครับ
นี่ก็ได้ แม่นก็คือจั่งอันสับปะรดนี่ก็ได้อยู่ได้
ครับผม
มีหยังน้อที่ว่าห้ามเอามาใส่มีหลายอย่างอยู่ลูกก็จำบ่ได้
ครับ
ที่ว่าชื่อมันบ่เป็นมงคลชื่อบ่ม่วนนั่นแหละ
ครับ
ชื่อ
ครับผม
ก็
บ่ดี บ่เป็นเอามาใส่จะสีใดก็ได้
ครับ
บ่ได้กำหนดสีว่าต้องสีนั้นสีนี้จังซี้นะ
ครับ
เอาให้ครบเก้าอย่าง แต่ว่าเราออกมาบ่ครบเก้าอย่างก็ได้ผู้ละสองอย่างสามอย่างเอามาร่วม
ครับ
ด้วยกันอยู่นี่ก็ได้
ครับผมมาโฮมกัน
ครับมาร่วมกันมันก็สิ หลายเพิ่นก็สิไปแจกบริวารลูกน้องเพิ่นโอ้หลาย
ครับ
ก็สิได้ อิ่มหนำสำราญก็สิเพิ่นก็สิให้มันๆสามตัวก็บ่แน่เนาะเพราะว่า ให้ของงวดจะผ่านมา จะมาถึงนี่
ครับ
พูดถึง งานนี่ก็จะเริ่ม9 โมง9 โมงเช้านี่ล่ะเป็นต้นไป เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังจัดเตรียมสถานที่ โยมพ่อก็โยมแม่ก็ไปถ่ายเพิ่นเบิ่งนำก็ได้
ครับ
การจัดเตรียมงานสถานที่ ก็สิมีครูนาคหรือพ่อ เรามาพาเฮ็ดคือเก่าพาเฮ็ดพาสวดคือเก่า
ครับ เอาของท่านก็ท่านก็ที่รบกวนอาจารย์เท่านี้เด้บัดนี้ครับ
ครับครับ
เลขก็ได้แล้วเนาะเลขดงน้าเพื่อนก็ได้แล้ว
แม่น ครับ
ก็เลขคำนวณสูตรเก่าสูตรใหม่ก็ได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้รบกวนอาจารย์ท่านนี้แหละนะครับเนาะ
แม่น ครับครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เอาขอเจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
ครับ